เอาละครับท่านผู้ชม นี่พามาชมครับ พอดี รถลงไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือแต่ละคนครับว่าจะเป็นยังไง
รถแกได้แต่รถโอมได้ปะ
โอ้
มาเส้นนี้มา
เออ
เป็นไรไหมอ่ะ มันมีตอยเนี่ย ขูดตอไม้ ให้อมขยับไป
นี่เดินทางมาไกลแล้วครับ แต่พอดีทางข้างหน้ามันปิดครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ
มันมีตอนะต้องช่องตอนี้น่ะ รถติดนะคะ
ทำไมไม่มาอีก
เราถ่ายวิดีโอนะคะ อยากลองถนนใหม่ค่ะอยากลองถนนใหม่
โอ้โห
พี่คะหยบหยบหยบ พี่อ้อมขยับรถ
อันตรายครับแบบนี้ ก็ต้องจำเป็นครับ ไม่งั้นไม่มีทางออกครับ
แกกัดขับมันหนัก
ไม่ขูดอะไรคันนี้
เซียนเซียน
คันนี้ มาลุ้นมาลุ้นอีกคันหนึ่งให้กำลังใจแกก่อน
คนอื่นเกรดเอาเกรดเอา
เดี๋ยวให้กำลังใจแกก่อนเดี๋ยวให้กำลังใจแกก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล
จะเอาไปลงยูทูบแบบ
นี่ครับ มีผู้เชี่ยวชาญบอกจุดหมายแล้วครับ
ชัดเกรดไปก่อน
ผู้เชี่ยวชาญ
โอ้มาพี่ขับไปข้างหน้าหน่อยขับไปข้างหน้าหน่อย
อีกอีกค่ะอีกค่ะ
ครับตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีก
ตรงอีกตรงอีก
เลยครับ
หักเลยค่ะ
กัดฟันค่ะ กัดฟัน ไปเลยค่ะ
ตรงเลยครับตรงเลยตรงเลยครับตรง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 
ตรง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  ตรงตรงค่ะ ตรง
ตรงเออเออ
หักหักหักยกโอ้
ตับ นิดหน่อยครับไม่เป็นไร
นิดหน่อยมันก็แรง
นี่กองเชียร์ ยีสนอมนาลูกกรู
ว่าอะไรวะ เหมือน
อันนี้ประมงประมง
ไอ้ก็ไม่รู้ผมมองมันเลี้ยงอะไรล่ะ
เลี้ยงปลาพันปลา
เลี้ยงเสือเลี้ยงช้างบ้าง
เนี่ย โอเคครับก็ เดินทางปลอดภัยแล้วครับ อยากนั่งคันนี้
รีบไปเหอะ
อยากนั่งคันนี้ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ช่องผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับจุ๊บ
ช่องเสียศูนย์คนเยอะ
ทำอะไร ทำอะไร